รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านอาจารย์สมชายนะคะ ท่านวิทยากร ท่าน ผู้สูงอายุนะคะ ขออนุญาตนะคะ ผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะ ดิฉันในนามคณะกรรมการ ดำเนินกิจกรรมโครงการฝึกอบรมส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับประชาชนประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะคะ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรสร้างรายได้ด้วยการประดิษฐ์โคมแบบจีนในครั้งนี้ จึงเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีช่องทางในการสร้างอาชีพ ด้านงานศิลปะ ให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ เข้ากับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสังคมต่อไป
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านวิทยากร และท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านค่ะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรสร้างรายได้ด้วยการประดิษฐ์โคมแบบจีน ตามโครงการอบรมส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับประชาชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ในวันนี้รู้ไปต่อยอด เป็นการสร้างอาชีพเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และเพียงพอต่อการเลี้ยงตนเอง และบุคคลในครอบครัวได้ เทศบาลนครพิษณุโลกได้มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมือง ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัยได้ด้วยการประดิษฐ์โคมแบบ และนำความรู้ที่ได้พัฒนาทักษะอาชีพสำหรับประชาชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ บัดนี้ค่ะ 18.00 น.ค่ะ ไปชมก็ได้นะคะ ถ้าไม่เดินเราก็มีขบวนแห่โคมไฟยิ่งใหญ่มากนะคะ ปีนี้เราจัดงานประเพณีง่วนเซียวเนี่ยมาเป็นปีที่2นะคะ เมื่อก่อนต้องบอกว่า ทางศาลเจ้าเนี่ยเขาจะมีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วหมดเลยเห็นไหมคะ นะคะ มีเรื่องของการตกแต่งประดับไฟโคมไฟให้มันสวยงามให้มันสว่างไสว ปีนี้มีการแสดงตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็อยากให้ไปชมกัน แต่วันที่ 12 เนี่ยอยากให้ไปชมขบวนมากเลยขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 ตามปฏิทินจีน ก็คือเป็นเหมือนวันมาฆบูชาค่ะ จะสังเกตว่าจะค่อมวันมาฆบูชาตลอด ปลูกกันขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนใหม่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ทราบหรอกค่ะ อาศัยถามเนี่ยก็คือจะมีงานเฉลิมฉลองสวยงามเนี่ยหนุ่มสาวเขาก็จะมีโอกาสมาพบกันในงาน ถือโคมกลับบ้านเนี่ยคือหนุ่มถือโคมเนี่ยกลับไปส่งสาวที่บ้าน นะคะ
ที่จริงแล้วงานง่วนเซียวเนี่ยเป็นประเพณีวัฒนธรรมถิ่นของคนไทยเชื้อสายจีน นะคะ เทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยมีภาระในการ ดูแลศาสนาศิลปะวัฒนธรรม บ้านของเราเนี่ยเป็นสหวัฒนธรรม วัฒนธรรมต่างๆที่มันหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้มาถึงงานง่วนเสี่ยวนะคะ งานง่วนเสี่ยวเนี่ย เป็นประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งมีค่อนข้างมากในตลาดของเราเป็นคนจีนหมดแหละ กงเขาก็ทำของเขาในวันง่วนเซียวเขา โรงเรียนก็ทำเรื่องของง่วนเซียวเหมือนกัน นายกเคยผลักดันให้งานเนี้ยไปเป็น ระดับจังหวัดอยู่ครั้งหนึ่ง สมัยโน้นรู้สึกจะเป็นผู้ว่าปรีชานะได้ตั้งงบประมาณให้ คนไทยเชื้อสายจีนในตลาดจัดงานง่วนเซียว รวมตัวระหว่าง สมาคมชมรมต่างๆไม่ค่อยติด เพราะฉะนั้นพอคนนี้ทำคนนี้ก็เฉยๆ ก็เลยเบิร์นยังไม่ติดทำไปเว้นไป พอทำดังแล้วเงียบไปอีกละจัดไป 2-3 ครั้ง ก็หายไป ทีนี้ วัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีนที่เราเห็นชัดที่สุดที่อยู่ในประเทศไทยก็คือเรื่องของ ตรุษจีน แต่เราก็เฉยๆนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้อย่างไร ก็เผอิญว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวของงานเล็กๆของตำบลก็ดีของอะไรก็ดีที่มีอยู่ และประชาชนให้ความร่วมมือเนี่ยลองจัดให้ใหญ่ยกระดับขึ้นมาให้เป็นระดับจังหวัดได้ไหม เป็นงานรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี แต่ส่งเสริมให้เกิดเป็นงานที่ ท่องเที่ยวเศรษฐกิจดี อย่ารักษาแต่ประเพณีวัฒนธรรม แต่ให้สนับสนุนให้มันเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดด้วย แล้วก็ส่งเสริมให้มันเป็นงานท่องเที่ยวด้วย ให้คนมาเที่ยว ให้คนเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอย อย่างเงี้ย แล้วพวกเราจัดงานให้แม่ค้าแม่ขาย เขาได้ขายเพื่อมีสตังค์บ้าง เพราะงานของเราจึงจะแฝงไปด้วย3เรื่องด้วยกัน 1 รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม 2 กระตุ้นเศรษฐกิจ 3 ส่งเสริมการท่องเที่ยว
สามกดไลค์หนะครับหนึ่งสองสาม
เรางานสงกรานต์เราก็ทำลูกยอดทำเต่ารังรังผึ้งอันเดียวกันเลยครับ ได้หมดวันนี้เนี่ย ที่พี่จะได้ทั้งหมด ทำเป็นที่แขวนอยู่เนี่ย ที่เอาหัวใจของงานของเขาก่อน นั่นคือการทำโคมตัวชุน นี่คือเราเรียกว่าตัวชุน ตัวชุนเขานั่นนะครับ ได้มาแล้ว ขั้นต่อไป พับสามเหลี่ยม พับครึ่งต่อไปอีกก็คลี่ออก ไกล ให้เป็นเจ้าของของแต่ละคน <laughs> คนละ1แผ่นครับ แล้วก็วัดลงมาเลย17เซนขีดเลย ดังนั้น คุณพี่จ๋าวิธีการ มันจะไม่ไปกวนชาวบ้านเขา แล้วพี่ก็จะได้นั่งเอาออก17 เซน ตัดออกมาเลยครับตัดยาวมาก่อนเลยวิธีการดูค่อย มาทบเป็นนี่ปุ๊บเราก็ตัดได้เลยมันง่ายครับไม่ต้องไปวัดสี่มุมเมือง เป็นเส้นอย่างนี้